ของขวัญวันเกิดให้ลูกสาว ไม่รู้จะซื้ออะไรให้นาง เห็นนางชอบรถรุ่นนี้
เออเออเออ
เซอร์ไพรส์ ก่อนลูกสาวจะกลับมาจากที่ทำงาน
ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอ
เอ๊ะคุณพ่อลงทุนล้างให้เลย
ยาเออ เออ
Yes.
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน
Uh, yeah, the same color.
เอ้ย มีอะไรสมัครสมานเพื่อใต้อีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณาได้จะบอก